Team Deathmatch ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย อืมเต็มเต็ม เอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
Changing mags!
หายไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ย อ้าว ไม่งั้นเล่าทำไมไม่ยิงให้ตายเลย โอ้ ฮันแน่ หัวโผล่ยิงไม่โดน หัวแม่งเล็กจังวะ เป้าอย่างเล็กเลย หัวโผล่มานิดเดียว โอเค เพื่อเรายิงอยู่ Headshot มาอีก นั่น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 ทำเป็นหลบหลังรถเหรอ Headshot Longshot มุมอร่อย longshot มุมอร่อยโอ้โหมาอีก ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ช่วยด้วย ช่วยด้วย เปิด ยู เอ วี เออ เออ มันไม่ตาย ตายซะ นัดสุดท้ายพอดี มาอีกไหมมาอีกไหมอันแน่ โอ้โหรอบรอบนี้มาเยอะว่ะ มุมอร่อย longshot เฮ้ย หัวใครแวบๆโผล่มา โผล่มาดิวะ เฮ้ย อืมเขาเรียกว่ามุมอร่อย เปลี่ยนมุมบ้างเว้ย อยู่ที่เดิมเนี่ยก็รู้หมด มาอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่จำ เฮ้ย อันนะ สะกิดหัวไปหนึ่งที
Wasn't gonna let that slide. Enemy down!
โป้ง นัดเดียวเท่านั้นกับโหมดนี้ เอ้ย เห็นหัวแวบๆ ตาย อืม มุมเดิมเลยนะเรา โอ้ย ระยะนี้ longshot ไม่น่าได้นะ หนึ่งนัดไม่ตาย นัดที่สองล่วง ไอ้ดอทนี้ก็ดีอยู่ฮะ มองคนง่ายดี เฮ้ย มันไม่โดน หนึ่งนัดไม่ตาย โอ้โหโผล่มาอีกที แม่งนั่งกันอยู่สองคนแล้ว เฮ้ย ใครมาแย่งที่ประจำแล้ววะ นี่ตายซะ ตายซะ ตรงนั้นที่ประจำพี่น้อง รีโหลดกระสุนเรียบร้อย กลับที่ประจำ มุมอร่อยของเรา หัวแตก คิดว่านอนเนียนหรือไง เรียก ยู เอ วี ให้เพื่อนซะหน่อย อืม ยิงไปถึงนัดก็เติม เอ้านั่นคนเหรอนี่ก็นึกว่าศพเมื่อกี้ก็ว่ามันยิงมาจากไหนนี่ไงนอนเนียเลยนะมึง เฮ้ยเชี่ยเกือบตายสัตว์โผล่มางี้ จอเทาอะไรเวน เมื่อกี้มันเห็นคนปีนเออนั่นไง ปีนมาโดโดให้ยิงซะงั้น อ๋อตัวเดิมที่เดิมเลยครับ ซ้ายเข้า เฮ้ยโอ้เพื่อนโดดตัดหน้าเฮ้ยเสียวยิงพวกกันเองยิงโดนเพื่อนยังก็มาด่ากันอีก Enemy down
Enemy is close.
โอ้ยิงพลาด ตาย เฮ้ยอะไรวะ ไม่นะฉันเติมลูกอยู่ นึกว่าจะโดนยิงตายซะแล้ว